สุดปัง คริส พีรวัสถอยรถหรูป้ายแดง ฉลองวันเกิดอายุ 28 ปี แฟนๆ แห่ส่องเลขทะเบียนรถ ฉลองวันเกิดอายุ 28 ปีได้ปังปุริเย่สุดๆ สำหรับนักแสดงหนุ่มมากความสามารถ คริส พีรวัสที่เลือกเปย์ของขวัญวันเกิดให้ตัวเอง โดยการถอยรถหรูป้ายแดงราคาหลายล้าน ท่ามกลางความยินดีของครอบครัวเพื่อนพ้องคนสนิท ทั้งในและนอกวงการ รวมถึงเหล่าแฟนคลับ และขาเสี่ยงโชคที่เข้ามาส่องทะเบียนรถของเจ้าตัวด้วย โดยคริสได้โพสต์ภาพอวดของขวัญวันเกิดชิ้นโบแดงของตัวเองผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมข้อความระบุว่า 18.10.23 สุขสันต์วันเกิดนะไอชายคริส ให้ของขวัญตัวเองซะหน่อยปีนี้ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลย แต่จะพาไปเจอความสุขเนาะ ซึ่งก็มีเพื่อนดารานักแสดงและแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์ร่วมอวยพรวันเกิดให้เจ้าตัวกันอย่างเนืองแน่น Happy Birthday ครับโบ รถอย่างสวย Happy Birthday ค่ะ หล่อรวยมากพี่ชาย สุดๆ ปังๆ happy happy นะ Happy Birthday ครับ เก่งมากๆ ขอให้นำรถนำพาไปแสเจอสิ่งที่ดีๆนะคะ สุขสันต์วันเกิดค่ะ